สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาต่อลายพิณครับผม อ่าเป็นท่อนใกล้จบแล้วครับ อีกท่อนหนึ่งครับ ท่อนนี้แล้วก็อีกท่อนหนึ่งก็สิจบแล้วนะครับผม ก็ท่อนนี้ก็เล็กๆน้อยๆคือเก่าครับ ต่อให้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สำหรับอ่า ท่านมือพิณอาจารย์มือใหม่ ท่านใดที่สนใจก็สามารถแกะตามแกะนำได้นะครับผม ครับผมแบ่งปันกันไปครับ เป็นท่อนที่แปดนะครับ เป็นท่อนที่แปดนะครับ ท่อนที่แล้วท่อนที่เจ็ดนะ เด่นไว้นะครับผม ทิ้งท้ายไว้ เราเลยมาต่อท่อนนี้เป็นท่อนที่แปดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับผมท่อนที่แปดนะครับผม ท่อนที่แปดกับ ท่อนนี้แล้วก็อีก อีกท่อนหนึ่ง ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม ท่อนที่แปดนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้เบิ่งคือเก่าครับเล่นแล้วก็ มาหัดช้าๆนำกันไปคือเก่าครับผม มา ไปเลยครับ อ่า ท่อนที่แปดนะครับ มานี่เราก็มาหัดช้าๆพร้อมกันนะครับผม อ่ะผมปรับกล้องแป๊บนึง ให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับ ท่อนที่แปดนะครับ ฝึกไปนำกันนะครับค่อยๆแกะไปครับผม ครับผมสิประมาณนี้ครับ ท่อนสุดท้ายก็ท่อนสุดท้ายต่อไปก็ สิไปประมาณนี้ครับอีกท่อนหนึ่งครับฝากติดตามกันนะครับผม จะได้จบลายลำเพลินพอดีครับผมอีกคลิป หนึ่งพอดีครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ